สวัสดีซี่ภาคค่ะพ้อกับสาวอ้วนอีกแล้วค่ะ ช่องกินแซบแบบสาวอ้วน ห่างหายกันไปหลายมื้อจ้ะ คาแต่เฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ แต่มื้อนี้สาวอ้วนก็มีเขาเอิ้นอิหยังเกาะ ซูชิบ่ ฮะ แม่นซูชิบ่ <laughs> มื้อนี้ก็มีซูชิจ้ะ ลองกินเบิ่งอาหารเด็กน้อยจ้ะ เห็นลูกสาวว่ามันแซ่บก็เลยลองลองเบิ่งนะว่ามันมันสิแซ่บคือว่าบ่นะ ครั้งแรกจ้ะ ซูชิของก็เคยกินครั้งแรก มีอันนั้นนำจ้ะอิหยังเกาะวาซาบิว่าซั่น แบบซองเพิ่นแถมมาซองน้อยน้อย แต่เพิ่นว่าเล็กพริกขี้หนูว่าซั่นถ้าเบิ่งดู มาจ้ะมากินอิหยังเกาะ ซูชิ <laughs> ซูชิกับสาวอ้วน ครั้งแรกในชีวิตจ้ะได้กินซูชิ ลองเบิ่งจ้ะ เพิ่นมีซอสมาให้นำจักเอิ้นหยังบ่รู้จ้ะซอส ซอสหยังเกาะ โชยุ อืม คืออยู่จ้ะพี่น้อง นี่จ้ะ อืม ใส่ลองกุ้งเบิ่งดูบาดนี้ ซอส หยังเกาะโชยุ <laughs> อืม เอ้า แซ่บอยู่ตัวละจ้ะ แซ่บอยู่ อืม แต่ก็สู้ไอ้ตำส้มปลาแดกเราบ่ได้ดอกเด้อ ตำส้มปลาร้าแซ่บกว่า แต่ว่าก็แซ่บอยู่ อืม อืม อันนี้เขากินกับอันไหน กินกับอันใด อันไหนก็ได้บ่ สิลองอันวาซาบิเบิ่งพี่น้อง ลองกับอิหยังดีวะ หึ อันนี้ดีกว่า เพิ่นว่าอย่าใส่หลายเด้อว่าซั่นหึ ลองเบิ่งก่อนจ้ะ ต้องจิ้มอันนั้นบ่ต้องจ้ำบ่ จ้ำซอสว่าซั่น อืม อืม โอ้ย ขึ้นดังพี่น้อง น้ำตาแตกเลยบัดนี้ อือ อือ บีบให้เอาบ่ <laughs> เอาเอาอีกจักคำเบิ่งก่อน เอ้ยอันนี้ อืม ลองเบิ่งลองเบิ่ง ลองให้มันรู้ อืม อืม วาซาบิพอแต่เพิ่นว่าเล็กพริกขี้หนูว่าซั่น อืม โอ้แต่ว่าอันนี้แซ่บ ต้องอุ้มซิมเบิ่งอันนี้แซ่บแซ่บ ขนาดใส่ซาบะวาซาบิยังว่าแซ่บ เอาลองเบิ่งอันนี้ดู ก็สิจัดวาซาบิอีกจักหน่อยก่อนจ้ะ อืมสิกินได้บ่บัดนี้พี่ดา ใส่คักใส่แหน่ เออ ลองเบิ่งจ้ะกินได้บ่ อืม <coughs> อืม ป๊าด ซองน้อยน้อยหนึ่งคือเป็นตาหน่ายแท้ อืม โอ๊ะ คักโพด วาซาบิว่าซั้น เกิดมาเราก็เคยได้กินจ้ะ เกิดมาเราก็เคยได้กิน อืม เอาน้องอุ้ม อืม ลูกสาวก็มานำจ้ะมื้อนี้ เมนูตามใจลูกสาวจ้ะ เอากิน ไปเล่มเอาเฮ็ดหยังล่ะบัดนี้ อืม <laughs> ใส่วาซาบิแล้วบ่กิน โอ้แซ่บอยู่แต่ละพี่น้องเอ้ย ให้มาสองซองจ้ะ คนละซองกับลูกสาว <laughs> กินคำเดียวเพิ่นเซาเลย <laughs> อืมแซ่บ อืมลองอันนี้ ซอสโซยุว่าซั่น อืม อืมๆเอานี่ อิ่มแล้ว เอาๆอีกคำหนึ่ง กินให้ พี่น้องเราเบิ่ง คำหนึ่งเอาอันใด หือ เอาอันใดแค่อันใด เอามุมให้เบิดเลย นี่ก็สิใส่อันนี้คือกัน จะได้วาซาบิ เพิ่นอุตส่าห์แถมมาเพิ่นสิเสียใจคนผู้แถม อืม อืม บ่ได้กินก็อย่าไปหากินพี่น้องเอ้ย อิหยังวาซาบิซาแบะนะ อันนี้ อิ่มแล้วพะนะ โอ๊ย อิ่มแล้วก็เสร็จแม่มันแล้วบัดนี้ อืม ข้าวอิหยังข้าวสาหร่ายบ่ อืม แซ่บอยู่จ้ะ วาซาบิบ่เบิดเดะจ้ะเนี่ย บ่เบิดดอกสองซอง อืม บ่ไหว อืม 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 นั่งอยู่สวนคือเก่าจ้ะ มื้อนี้บรรยากาศดีดี บรรยากาศบ้านนอกบ้านนอกเรา รายล้อมด้วยธรรมชาติ แต่ว่ามานั่งกินซูชิ <laughs> มันเข้ากันบ่นี่ เอ้า บ่กินอีกแล้วบ่ อืม ยกมือบายบายแล้ว แซ่บอีหลี แต่ว่า คันให้เลือกระหว่างซูชิกับตำบักหุ่ง สาวอ้วนยังเอาตำบักหุ่งเด้อจ้ะ บ่เอาเด็ดขาดอันนี้นะให้เลือกนะ <laughs> ขอเป็นตำบักหุ่งเนาะ <laughs> ใส่ปลาแดก <laughs> โอ้ย มื้อนี้ก็อิ่มแล้วจ้ะ อิ่มแล้ว เบิดแล้ว แซ่บอยู่จ้ะ มีโอกาสก็ ก็สิกินอีกอยู่ แต่ว่าคือสิบ่เอาดอกวาซาบิ <laughs> โอ้ย ขึ้นดังขึ้น ขึ้นดังไปเลย เหลืออยู่สองซองแล้วซองนี้เจาะไปนิดนึงนึง ค่ะ มื้อนี้ก็ จากลากันแค่นี้เนาะค่ะเนาะ อย่าลืมกดแชร์กดติดตามให้สาวอ้วนนำเด้อ สำหรับมื้อนี้สวัสดีจ้า